เคยมีตำราพิชัยสงครามได้กล่าวไว้ว่า รบ100ครั้งชนะ100ครั้ง แต่หากจะพูดถึงการออกล่า100ครั้ง และสำเร็จ100ครั้ง ไอ้เจ้าตัวที่ผมนำมาอาจจะใกล้เคียงครับ ชื่อของมันคือซีโลไฟซิส ซีโลไฟซิสเป็นหนึ่งไดโนเสาร์ชนิดแรกของโลก พวกมันถือกำเนิดในยุคไทรแอสซิก นับว่าเป็นยุคแรกที่พวกไดโนเสาริดนั้นได้ย่างก้าวขึ้นมาบนโลก คำว่าซีโลไฟซิสมีที่มาจากภาษากรีกที่แปลว่ากระดูกกลวง ที่มาของชื่อกระดูกกลวงนั้น มาจากกระดูกของมันที่มีลักษณะกลวงเหมือนนก แม่ เป็นไดโนเสาร์กำกวงนะเนี่ย ซีโลไฟซิสนั้นเป็นไดโนเสาร์ที่อาศัยอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือ พบครั้งแรกที่รัฐนิวเม็กซิโกเมื่อพ.ศ. 2423 ลำตัวของซีโลไฟซิสนั้นยาวประมาณ 3.2 เมตร พวกมันออกล่ากันเป็นกลุ่ม ล่าเนื้อกินเป็นอาหาร แต่เมื่อหน้าแล้งมาถึงในยามที่อาหารขาดแคลน มันก็จะหันมาโซ้ยพวกเดียวกันเอง อย่างกับว่าไอ้พวกนี้มันนักเลงจริงๆ โดยไอ้ข้อสันนิษฐานที่บอกว่าซีโลไฟซิสนั้นอยู่กันเป็นฝูง ก็เพราะว่าเคยมีการค้นพบฟอสซิลซีโลไฟซิสนับพันกว่าตัวนะครับ ที่นอนตายอยู่ที่ทุ่งปีศาจ แต่ก็จะมีนักวิทยาศาสตร์บางท่านที่คิดว่ามันก็แค่มานอนตายใกล้กันเฉยๆ อาจจะไม่ได้อยู่กันเป็นฝูงก็ได้ ก็สำหรับข้อสันนิษฐานของผมนะ ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่กันเป็นกลุ่มนะ เพราะว่าด้วยความที่กระดูกมันกลวงมาก มันอาจจะอ่อนแอมากด้วยเช่นกันครับ มันจึงต้องอาศัยการล่าเป็นฝูง และยิ่งมันมีศัตรูตามธรรมชาติอย่างเฮอร์อาซอรัสเนี่ย และเพโตรโซคัสอีกนะครับ ผมว่าถ้ามันอยู่เดี่ยวๆมันคงไม่รอดครับ แต่มันก็คือข้อสันนิษฐานของผมเพียงเท่านั้นครับ ไม่ต้องเชื่อก็ได้